ที่มาฟังหลวงตาอธิบายก็เข้าใจแหละค่ะว่าคือที่เคยปฏิบัติผิดมาคือ เราจะเอาตัวเองไปทำทุกอย่าง เพื่อให้มันได้ในสิ่งที่แบบ ที่เราคิดไปเองว่า เราจะต้องทำแต่จริงๆแล้วคือ การที่ สิ่งที่มันที่สุดจริงๆคือ การหยุดที่จะพยายามทำอะไร เพราะว่าทุกสิ่งมันมีอยู่แล้ว ในธรรมชาติของมันเอง เพราะว่าเรามัวแต่ไป ทำอะไรอยู่มันก็เลยไม่พบธรรมชาติจริงๆ
ไม่ พยายามทำอะไรก็ถูกแล้วพอพยายามจะไปทำอะไรมันก็หลงสังขาร ไม่พยายามทำอะไรแต่ก็ไม่ต้องไม่เนี่ย มันมีตัวเราไปจมติดแช่อยู่ ยึดเนี่ยยึดว่าเป็นตัวเรา ยึดว่าเป็นเราเป็นตัวเรา แล้วก็เอาตัวเราไปจมติดแช่อยู่ในอาการเนี่ย บอกว่าไม่พยายามทำอะไรก็ถูกแล้วเพราะว่าพยายามทำอะไรมันก็หลงสังขารหมด เป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราหมด แต่ไม่พยายามทำอะไรแต่มันเอาตัวเราไปติดแช่ไว้จมอยู่ในอาการ เราไม่ได้ปล่อยวางไม่ได้ปล่อยเห็นตัวเราเนี่ยมันเป็นอาการที่มันพูดไม่หยุด แต่มันก็ยังพูดอยู่ มันคิดนึกถึงตอนปรุงแต่งไม่หยุดในใจอ่ะความเป็นตัวเราเนี่ยมันคิดนึกถึงตอนปรุงแต่งไม่หยุดในใจเราเนี่ย แต่รู้แจ้งแก่ใจว่าไม่มีใครไปอะไรอะไรกับเขาเลย ทุกปัจจุบันขณะแบบอิสระต่อกัน กับใจที่ไม่สังขารเป็นอิสระ
ก็คือให้เห็นว่าตัวที่จมตัวที่แช่มันก็คือหนึ่งในสังขารที่มันจะต้องแสดงอาการอยู่ตลอดเวลา
ใช่ตัวเราที่ไปแช่อยู่ในอารมณ์ แต่จริงมันปรุงแต่งตลอดเวลาแต่เราเอาตัวเราไปแช่อยู่ในอารมณ์ แช่อยู่ในอารมณ์สบายใจไม่สบายใจนิ่งเฉย ไม่ได้ปล่อยวางให้ตัวเราผู้ที่ไปแช่อยู่ในอารมณ์ ถ้าปล่อยวางตัวเราไม่ต้องไปปล่อยวางอารมณ์หรอกอารมณ์ที่ถูกรู้มันหลุดมันไปเอง
ก็คือต้องเห็นว่าตัวเราที่แช่จริงๆแล้วมันก็เกิดดับเหมือนกัน
ใช่ใช่มันเป็นสังขารมันพูดไม่หยุดมันบ่นไม่หยุดมันวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยไม่หยุดในใจอ่ะ มันไม่เคยหยุดการวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์เลย แต่ไม่มีใครไปอะไรอะไรกับมัน
มันเป็นการแค่การแสดงอาการแต่ละในแต่ละขณะของมัน
ใช่ใช่ ตอนนี้พอเราเนี่ยเอายึดเอาความคิดความปรุงแต่งความรู้สึกเป็นตัวเราเนี่ยมันก็เลยเอาตัวเราไปแช่อยู่ในอาการที่มันไม่เคลื่อนไหวนิ่ง อาการที่นิ่งที่มันไม่เคลื่อนไหวอะนิ่งเลย แต่แม้บางทีเราไปเห็นอาการเคลื่อนไหวแต่ปรากฏว่าเราไปดูแต่อาการภายนอกที่เคลื่อนไหวแต่ตัวเราเนี่ยที่ไปรู้อาการเนี่ยมันเคลื่อนไหวตลอดเวลาเรากลับไม่ได้ปล่อยวางตัวเรา ผู้รู้เนี่ยมันเคลื่อนไหวเกิดดับตลอดเวลา แต่เรายึดผู้รู้เป็นตัวเราเราก็เลยเอาตัวเราไปจมแช่อยู่ในนิ่งเฉย ไม่ปรุงแต่งไม่พยายามทำอะไรให้เป็นอะไรแต่ปรากฏว่าไอ้ตัวเราที่ไปนิ่งอยู่นั่นเนี่ยมันยึด เป็นตัวเราแล้วไปจมอยู่ในอาการนิ่งเฉย
อย่างนี้มันก็เหมือนกับการแบ่งว่าคือ เราเห็นรูปแต่ตัวเราเองจริงๆที่ตัวเราที่เห็นมันก็เกิดดับมันก็คือสิ่งเดียวกับรูปแต่ว่าเราไปทำให้มันมีรูปกับตัวเราไปดูรูป
ใช่ใช่
แต่จริงๆตัวที่ดูรูปมันก็เกิดดับไปพร้อมกับรูปเหมือนกัน
ใช่ แต่อย่างนี้มันก็จะไม่มีตัวเราที่เราไปยึดเป็นตัวเราไปจมแช่อยู่อะไรเลย เพราะว่า ไอ้ความรู้สึกเป็นตัวเราเป็นสังขาร ปรุงแต่งถ้าเราเห็นเป็นสังขารปรุงแต่งก็ปล่อยเป็นสังขารปรุงแต่งไปไม่มีใครแปลอะไรกับมัน มันก็พ้นจากสังขารปรุงแต่งทั้งมวล
มันก็เลยกลายเป็นความรู้จากใจจริงๆโดยที่ไม่ใช่ว่ามีตัวเราไปคอยดูรู้เห็นอะไรเพื่อให้เป็นอะไรแต่ว่ามันเห็นจริงๆว่า คือมันไม่ต้องไปสนใจรูปแต่ว่าคือมันสนใจคือตัวเราที่เห็นรูปว่า จริงๆแล้วมันคือการเกิดดับ
มันปรุงแต่งมันพูดไม่หยุดในตัวเราอะที่ไปรู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทุกปัจจุบันขณะแม้แต่รู้รูปรู้นาม มันคิดนึกตึกตองปรุงแต่งวิพากษ์วิจารณ์คิดนึกตึกตองปรุงแต่งวิพากษ์วิจารณ์ตลอดเวลาเลย ตลอดเวลาไม่เคยหยุดพักแม้แต่เรานอนหลับก็ไม่เคยหยุดพัก มันจะมีการฝันเนี่ย ไม่เคยหยุดพักนะ แล้วเราก็จะไปดับให้เขาขาดก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ดับไม่ได้อรหันต์ก็ดับไม่ได้ แม้แต่สิ้นยึดพระองค์ดับได้เฉพาะกิเลสและตัณหา ดับได้เฉพาะอวิชชาตัณหาอุปทาน แต่พอพระองค์ดับอวิชชาตัณหาอุปทานหมดแล้วก็ นิพพานแล้วตรัสรู้พระพุทธเจ้าแล้ว แต่ขันธ์ห้ายังมีชีวิตอยู่ก็มันก็รู้อะไรทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยวิพากษ์วิจารณ์ ก็จะเป็นธรรมชาติแต่ไม่มีผู้ยึดไม่มี ผู้ยึดเป็นตัวเราแล้วเอาตัวเราไปยึดอาการเหล่านั้นไม่มี เพราะว่าความคิดความปรุงแต่งที่ไปยึดเป็นตัวเราเนี่ยมันเป็นสังขาร ท่านพ้นสังขารหมดแล้วมันก็เลยไม่มีความคิดความรู้สึกที่ไปยึดเป็นตัวเราเนี่ยแล้วเอาตัวเราเนี่ยไปยึดอย่างอื่น เพราะว่าท่านเห็นว่าความคิดความรู้สึกปรุงแต่งที่เป็นตัวเราเนี่ยมันเป็นสังขารแล้วท่านก็เลยไม่ยึดสังขารนี้ เมื่อไม่ยึดสังขารนี้มันก็เลย ไม่มีตัวเราเนี่ยไปยึดอะไรให้เป็นทุกข์อีก ต้องฝึกนะ ฝึกให้เห็นอย่างเงี้ยนะเพราะว่ามันดูผิดตัวมันเอาตัวเราไปดูเอาตัวเราไปดูแล้วก็เฉย ติดนิ่งจิตเฉย ไม่ทุกข์กับอะไรไม่ทุกข์กับอะไรแต่ความจริงอ่ะไอ้ตัวที่ไปกดไปอยู่นิ่งเฉยไม่ทุกข์กับอะไรไอ้ตัวนั้นมันมีความทุกข์อยู่ในตัวนิ่งเฉย ตัวเราอะที่ไปนิ่งไปเฉยเนี่ยอยู่ในความนิ่งเฉยนั่นแหละ มันทุกข์อยู่
เพราะว่าไอ้ตัวที่ไปนิ่งไปเฉยพอเวลามันไปรับรู้อะไรแล้วมันก็เอามาคิดแล้วมันก็มีความรู้สึกนึกคิดเองแล้วมันก็เลยทุกข์เองแต่ว่าเราไม่เห็น
ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าเรามัวแต่ไปดูอาการที่เราไปรับรู้แต่เราไม่ได้หันมาดูตัวเองว่า เรามีความรู้สึกกับอาการยังไงเราไม่เห็นว่ามันเป็นความปรุงแต่งเหมือนกัน
ใช่ถูกต้องก็ไม่เห็นตัวเราแต่ไปดูอย่างอื่นแต่ไม่ดูผู้รู้ ที่ว่าเอาเราไปยึดผู้รู้เป็นตัวเราเอาตัวเราไปรู้แล้วไอ้ตัวเราที่เอาตัวเราไปรู้เนี่ยมันคิดเรื่องตอบปรุงแต่งมีความทุกข์มีความเครียดกิเลสตัณหาอยู่ในตัวเราผู้รู้นั่นแหละ แต่เรากลับเอาตัวเราเนี่ยไม่ดูตัวเราแต่ไปดู อาการอย่างอื่น ถ้าเปรียบเทียบไอ้เห็นชัดๆก็เหมือนกับว่า คนที่เนี่ยชอบจับผิดคนอื่น ชอบเพ่งโทษคนอื่นแต่ไม่ดูตัวเองมันก็เหมือนกัน คือตัวเองอ่ะ อาจจะแย่กว่าเขาอีกแต่ ตัวเองอ่ะชอบจับผิดคนอื่นมันก็เลยดูแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองก็แบบเดียวกันอย่างเงี้ยถ้าเรามัวแต่ไปดูอาการแต่ไม่ดูตัวเอง ที่ไปรู้อาการไม่ดูตัวเองที่ไปรู้เขา แต่ไปดูแต่เขาแล้วจับผิดแต่เขาอย่างเงี้ยพ้นทุกข์ไม่ได้ที่พวกที่เอาตัวเองไปดูอาการแล้วไม่ดูตัวเองไม่ปล่อยวางตัวเองเนี่ย มันไม่มีทางพ้นทุกข์หรอกเพราะว่าดูคนอื่นยังไงวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นยังไงอ่ะตำหนิเพ่งโทษคนอื่นยังไงก็ตาม แต่ตัวเราไม่พ้นทุกข์อ่ะ ต้องฝึกอย่างหนักอันเนี้ย ว่ามันผิดตัวอยู่เนาะ มันผิดตัว จิ๊บก็เป็นแบบนี้นะจิ๊บอ่ะแต่จิ๊บมันละเอียดขึ้นเห็นละเอียดขึ้นชัดเจนมากขึ้นแต่ก็ยังผิดตัวแบบเขาเนี่ย ใช่ไหม เมื่อก่อนจิ๊บก็เป็นแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ของจิ๊บมันเลื่อนฐานะขึ้นไปไปติดตัวใหม่ คือ พยายามจะปล่อยวางสังขารให้หมด ไม่ไปติดนี่เฉยๆแล้วปล่อยวางให้ผู้รู้ที่เป็นสังขารให้หมดตัวเราที่ไปรู้แล้ววิเคราะห์วิจารณ์วิจัยจิ๊บพยายามจะปล่อยวางให้หมด แต่ความจริงเนี่ยไอ้ตัวเราเนี่ยที่พยายามจะไปปล่อยวาง สังขารให้หมดเนี่ยมันก็คือยึดเป็นตัวเราไว้ อย่างเงี้ยถ้าเราไม่ปล่อยวางตัวเราจะเอาตัวเราไปปล่อยวางสังขารให้หมดเลยทุกปัจจุบันขณะแต่มันไม่ทางพ้นทุกข์ได้นะมันไม่ได้ปล่อยวางตัวเรา แต่เอาตัวเราพยายามไปปล่อยวางสังขาร มันคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเข้าใจไหม พูดดิจิ๊บอ่ะ
เข้าใจเจ้าค่ะ อย่างนี้ก็คือเหมือนกับ กลายเป็นเราไปพยายามไล่ปล่อยวางตัวเราอีกทีหนึ่ง
แล้วใครจะมาปล่อยวางตัวเราผู้ไปปล่อยวางตัวเราอะ เราเอาตัวเราพยายามปล่อยวางตัวเราไปปล่อยวางสังขารที่เป็นตัวเรา แล้วใครจะมาปล่อยวางตัวเราที่ไปปล่อยวาง
ความไม่มีถึงจะปล่อยวางตัวเรา
มันก็เห็นเพียงแต่ว่าไอ้ผู้ที่ปล่อยวางพยายามปล่อยวางตัวเรามันก็เป็นสังขารแค่นั้นนะ ถ้าเราเนี่ยเอาตัวเราพยายามไปปล่อยวางความคิดความรู้สึกที่เป็นตัวเรา ปล่อยวางสังขารปรุงแต่ง ถ้าเราพยายามไปปล่อยวางไปปล่อยวางแบบเนี้ย แล้วใครจะปล่อยวางตัวเราเพราะเราเอาตัวเราพยายามไปปล่อยวางตัวเราแล้วใครจะปล่อยวางตัวเราผู้ปล่อยวาง มันก็เพียงแต่เห็นว่า ไอ้ตัวเราเนี่ยที่พยายามไปปล่อยวางตัวเรา รวมทั้งไอ้ตัวเราที่พยายามจะถูกปล่อยวางมันก็เป็นสังขารทั้งคู่ ทุกปัจจุบันขณะ มันเป็นสังขารทั้งปรุงแต่งทั้งคู่นั่นแหละเมื่อเห็นว่าเป็นสังขารปรุงแต่งคู่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่มีใครไปยึดถือมัน เข้าใจไหม
เข้าใจเจ้าค่ะ
ยังไม่ทันตัวในสุดตัวปัจจุบันที่เป็นสร้างตัวในสุดขึ้นมาเป็นตัวเราพยายามช่วยตัวเราตัวเราพยายามช่วยตัวเราตัวเราพยายามช่วยตัวเรา มันเป็นอวิชชาตัณหาอุปทานตลอดเลย หรือมันเป็นอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง แล้วก็เป็นปฏิจจสมุปบาทเป็นตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะทุกโศกเศร้าเสียใจแคบแค้นใจเวียนว่ายตายเกิดทุกปัจจุบันขณะเลย ที่เราพยายามเอาตัวเราพยายามไปปล่อยวางตัวเรา เป็นเหมือนกันนะเนี่ยอ้อมนี่ก็เป็น อ้อมก็ทำแบบเนี้ย ว่าไงอ้อม
ค่ะหลวงตาเมื่อกี้หลวงตาชี้ก็รู้สึก ว่าทำอยู่ มันไม่ได้มองว่าข้างไอ้ที่สั่งข้างในก็เป็นสังขารเหมือนกันนะหลวงตา
แล้วก็ใจแม่มัน เนี่ยมันเหมือนสองคนนี้คล้ายๆกันแต่ของเราเนี่ยมันก็ ของเราเนี่ยมันก็คล้ายๆเขาแล้วเราปฏิบัติมันคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันเป๊ะหรอก แต่มันก็ลักษณะเดียวกันในการผิดแต่คล้ายๆกัน แต่ของเรามันเพิ่ม ความสงสัยเข้าไปด้วยลังเลสงสัย ของพ่อของอ้อมเนี่ยเวลาปฏิบัติมันจะมีเพิ่มลังเลสงสัยเข้าไปอีก ปฏิบัติแล้วมันมีเครื่องหมาย question mark ซ้อนซ้อนซ้อนกันขึ้นมา ทำไปนี่ถูกหรือผิดนี่อย่างนี้ผิดนี่ถูกนี่ถูกหรือผิดเอ๊ะอย่างนี้ถูกไหมอะไรเงี้ยมันก็จะหาถูกหาผิดหาผิดหาถูกหาถูกหาผิดหาผิดหาถูกอย่างนี้มันเพิ่มตัวปรุงแต่งเข้าไปอีกอะ มากกว่าของเขาเข้าไปอีกเพิ่มตัวปรุงแต่งเข้าไปอีก กลายเป็นวิจิกิจฉา มันก็เลยโสดาบันเนี่ยวิจิกิจฉาลังเลสงสัยต้องดับไป
ก็ให้เห็นว่าที่สงสัย
ไอ้ตัววิจิกิจฉาลังเลสงสัยก็เป็นสังขาร เห็นว่าตัวลังเลสงสัยวิจิกิจฉา แต่ถ้าจริงลึกไปกว่านั้นเนี่ย ถ้าถามก็ไปว่าใครเป็นผู้ลังเลสงสัยล่ะ ใครเป็นผู้ลังเลสงสัยแล้วความสงสัยเนี่ย จะเอาคำตอบให้ใคร ต้องถามตัวเองสิใครเป็นผู้ลังเลสงสัยแล้วจะเอา ความเข้าใจจากการลังเลสงสัยเนี่ย มาเอาให้ใครอ่ะ ไม่ใช่ เอาวิชาเหรอ เห็นว่าเป็นสังขารมันก็จะไม่เป็นอวิชชาแล้วแต่เห็นว่าเป็นสังขารแล้วมันก็ไม่ยึดสังขารเพราะสังขารเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแม้แต่มีความลังเลสงสัย และมีตัวเราจะไปเอาคำตอบ ตัวเราพยายามเข้าไปพยายามกระทำ มันก็เป็นสังขารปรุงแต่งหมดเลยทุกปัจจุบันขณะเมื่อเห็นเป็นสังขารก็เห็นว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา คือรู้แจ้ง ด้วยใจว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ปล่อยมันเกิดเองดับเองปล่อยสังขารมันเกิดเองดับเอง ถ้าเราพยายามไปไล่ดับ ที่หลวงตาบอกว่ามันยังมีอะไรอยู่ในใจ ถ้าไปไล่ดับนี้มันจะสร้าง อวิชชาปัจจยาสังขาราตัวใหม่ขึ้นมาเรื่อยไป ด้วยความไม่รู้ก็จะไปสร้างตัวเราซ้อนตัวเราตัวเราซ้อนตัวเรามาไล่ดับตัวหน้าเรื่อยไปพอหลวงตาชี้ไปตัวไหนเราก็จะสร้างตัวเราตัวใหม่มาไล่ดูตัวเก่า แล้วก็ มันก็จะไล่กันไปไม่จนอย่างเงี้ยมันจะสร้างตัวใหม่มาซ้อน มาซ้อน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 สร้างตัวเราซ้อนไปเรื่อยเลยคือเราจะสร้างตัวเรามาพยายามปล่อยวางไอ้ที่หลวงตาบอก เข้าใจไหม มันทำอะไรไม่ได้จริงๆมันได้แต่ รู้เห็นทุกปัจจุบันขณะว่าสังขารทั้งนั้นเกิดขึ้นเองดับเองเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไปอะไรอะไรกับสังขารเหล่านั้นเลย แล้วไม่มีใครต้องถึงนิพพานไม่มีใครไม่ถึงนิพพาน มันมีแต่สังขารเกิดดับอยู่ในความไม่เกิดดับมีแค่นี้ธรรมชาติมีแค่นี้ ขอให้รู้แจ้งแก่ใจออกมาจากใจอย่างนี้อย่างเดียวเลย เพราะว่าอ้อมมันอยากจะนิพพานเร็วๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเอาตัวเราก็ไปกระทำ ด้วยกิเลสตัณหาตลอดมันอยากจะนิพพานเร็วๆอยากจะนิพพานเดี๋ยวนี้ นั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า เรายิ่งกับตัวเราเข้าไปกระทำมันยิ่งทำเป็นตัวเราเป็นทุกข์มีแต่สังขาร สังขารที่ถูกใจสังขารไม่ถูกใจ สังขารกุศลอกุศลเรื่องอดีต เรื่องปัจจุบันเรื่องอนาคตอะไรที่มันเกิดขึ้นในใจก็รู้แจ้งแก่ใจในปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะนั้นๆเรื่อยไปว่ามันเป็นสังขารเกิดเองดับเองไม่มีใครไปอะไรกับสังขารนั่นหรอก ไม่มีใครไปอะไร แค่นี้แน่มันก็พ้นทุกข์แล้วถ้าไม่มีใครไปอะไรกับสังขารน่ะไม่ใช่ว่าตัวเราไปนิพพานหรือตัวเราพ้นทุกข์ ถ้ามันมีสังขารเกิดเองดับเองไม่มีใครไปอะไรกับสังขารเนี่ย ที่เกิดเองดับเองมันก็ไม่มีใครต้องทุกข์ มันทุกข์เพราะว่าเราไปยึดเอาสังขารมาปรุงแต่งยึดถือเป็นตัวเราเป็นของเรามันเลยทุกข์ เมื่อเอาสังขารมาปรุงแต่งเป็นเราเป็นตัวเรามันก็เลยมีเรื่องอดีตที่เรายึดถือไว้ มีเรื่องปัจจุบันมีเรื่องอนาคตที่เรายึดถือไว้ พ้นจากสังขารแล้วไม่มีเรื่องราวในอดีตในปัจจุบันในอนาคตที่ยึดถือไว้เลย เพราะเรื่องราวในอดีตปัจจุบันอนาคตล้วนแต่เป็นสังขารหมดสังขารปรุงแต่งหมด สิ้นยึดสังขารปรุงแต่ง ไม่มีใครไปอะไรอะไรกับสังขารปรุงแต่งอันนั้นแน่คือนิพพานคือความพ้นทุกข์ ไม่ใช่ตัวเราไปพ้นทุกข์หรือตัวเราเป็นทุกข์แล้วเราตัวเราพยายามจะออกจากทุกข์อย่างนี้มันก็เลยพาตัวเราอะไปนิพพานถ้าเราจะพาตัวเราไปนิพพานมันไม่นิพพานเพราะว่า ความเป็นตัวเรามันขวางพระนิพพานอยู่เข้าใจเนาะ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้นะ เนี่ยในปัจจุบันขณะต้องรู้แจ้งแก่ใจตัวเองนะ มันจะผิดพลาดไม่ได้ถ้าผิดพลาดปุ๊บมันก็จะไปมั่วเลย มันจะลามไปตัวอื่นอีกต้องเห็นตรงที่หลวงตาบอกเนี่ยทุกปัจจุบันขณะทำความเพียร ต้องลืมอดีตให้หมด อยู่กับปัจจุบันขณะปล่อยวางทุกปัจจุบันขณะลืมอดีตให้หมดไม่มีอะไรฝังใจเลย อนาคตก็ไม่เอามา กังวลใจ ลืมหมดเลยมีแต่ปล่อยวางทุกปัจจุบันขณะเห็นว่าเป็นสังขารปรุงแต่ง อดีตเป็นสังขารอนาคตมันก็เป็นสังขารปรุงแต่งหลงอดีตหลงอนาคตมันก็เป็นธรรมเมา รู้ปัจจุบันไม่ติดไม่ยึดนิพพาน เข้าใจไหมเพียรให้อย่างหนักนะ ต้องมีความเพียรอย่าประมาทในธรรม อย่าประมาทในโลกนะอย่าประมาทในธรรม